นิทานไทย
การกลับมาของตัวร้าย สวัสดีตอนเช้าคุณตัวร้าย ไคเล็บ ฮ่าฮ่าสวัสดีตอนเช้านะแม็กซ์ระวังนะ
ว้าว ขอโทษจริงๆนะ
ไม่ฉันผิดเอง ขอบคุณนะเคเล็บนายเจ๋งสุดๆเลย
ขอบคุณนะ นายเจ๋งสุดๆเลย
ขอให้ปลอดภัยนะทุกคน
กล้วยไม้ให้ริต้าเหมือนทุกทีใช่ไหมคะคุณคนร้าย
ได้เลยมาท่า มันเป็นชีวิตใหม่ของคาเล็บ ที่คนเรียกว่าตัวร้ายตอนคาเล็บ เลือกที่จะช่วยชีวิตคนโคโคซ่าเพราะคนรักของเขา คนรู้ว่าที่จริง ตัวร้ายคนนี้คือฮีโร่ของจริง สวัสดีเจ้าหญิง
ฉันไม่ชอบเลยที่ทุกคนเรียกเธอว่าคนร้ายน่ะ
มันยากสำหรับคาเล็บเหมือนกัน เขาเป็นคนร้ายมาตลอดชีวิตเขาทำให้ผู้คนเสียใจทำลายบ้านเมือง เขารู้สึกผิดเสมอ ที่ได้รับความรักจากทุกคน เขาไม่ให้อภัยตัวเองอยู่เสมอจากอดีตที่ผ่านมา ฮะ ฉันได้ยินอะไรเนี่ย นั่นใครน่ะ ออกมานะ ว่ายังไงล่ะเพื่อนยากฮะ คริมสัน นี่คือคริมสัน เมื่อสมัยก่อนที่คาเล็บเป็นตัวร้าย เขาเป็นเพื่อนกับคริมสัน คาเล็บเกลียดคริมสันเพราะว่าคาเล็บไม่อยากจะทำร้ายใคร เขาต้องโดนคริมสันปั่นช่วยอยู่เสมอ นี่เพื่อนนายเป็นคนดีแล้วสินะฮะตัวร้ายผู้ปกป้องโคโคซ่า <laughs> บอกมาหน่อยสินายหลอกคนทั้งเมืองได้ยังไงฮะ ฉันไม่ได้หลอกใคร นี่คือประชาชนของฉันฉันปกป้องพวกเขา พวกเขายอมรับฉันรักฉันในแบบที่ฉันเป็น <laughs> คนแบบนายเหรอพวกนั้นไม่รู้อดีตนายด้วยซ้ำนายคิดว่าคนพวกนั้นจะให้อภัยเหรอถ้าพวกนั้นรู้นะเถียงกับนายไปก็เท่านั้น นายมาที่นี่ทำไมคริมสัน <laughs> นายรู้จักฉันเงินฉันขาดเหมือนทุกที ฉันก็จะมาปล้นธนาคารสักหน่อยไงฮะกล้าดียังไงนี่คนของฉันนะ เมืองนี้ฉันจับนายได้เลยนะโอ้เอาเลยคิดว่าฉันเป็นคนเดียวที่รู้เหรอว่านายกำลังหลอกทุกคนอยู่ แก๊งของเรารู้หมด ตอนนี้นายได้รับความไว้ใจจากโคโคซ่าแล้ว นายต้องช่วยเพื่อนเก่าของนายสิ แล้วถ้าฉันไม่ยอมล่ะ ประชาชนที่รักและริต้าที่รักก็จะต้องชดใช้ยังไงล่ะ <laughs> ฉันไม่ยอมหรอก ประชาชนของฉันจะลำบากไม่ได้ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมทำอะไรผิดไม่ยอมให้นายทำด้วย ตามสบาย <laughs> ถึงอย่างนั้นหลังจากนั้นไม่กี่วันแคลก็จะเสียทุกอย่างที่เขารัก ริต้าได้รับจดหมายเล่าให้ฟังว่าเขาเคยทำอะไรก่อนที่จะกลายเป็นคนดี
โอเคเล็บฉันไม่เคยคิดว่าอดีตของเธอมันจะแย่ขนาดนั้นนี่เธอแกล้งเป็นคนดีเหรอตอนเนี้ยแล้วเธอกลับเป็นคนเดิมล่ะ
เธอพูดแบบนั้นได้ยังไงเธอรู้จักฉัน ฉันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
ไม่หรอกเคเลบถ้าหากว่าร้ายแล้วก็จะร้ายเสมอ ฉันเชื่อใจเธอไม่ได้แล้วเธอไปได้แล้วล่ะ
ริต้า ไม่นะ <sighs> อ้าวไม่เอานะฉันบอกแล้วว่าพวกนั้นน่ะไม่ยอมรับนายถ้ารู้ว่านายน่ะร้ายใช่แล้วคริมสัน ไม่ว่าฉันจะทำดีแค่ไหน ฉันก็เป็นตัวร้ายเสมอ ไม่ว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีใครยอมรับ <laughs> ใช่แล้ว และตัวร้ายคนเดิมก็กลับมาแล้ว <laughs>
โอ้เดี๋ยวไม่ เคเลบแต่ว่า เธอเป็นฮีโร่นี่
โอ้เป็นฮีโร่นะมันน่าเบื่อทุกคนต้องการฮีโร่ก็เพราะว่าอ่อนแอโอ้ใช่ทุกคนอ่อนแอเขาจะเป็นหัวหน้าของเราที่แกร่งกว่าและดีกว่าฮะ <laughs> เอาดอกไม้หน่อยไหมคริมสัน พวกเราผิดเองที่เชื่อใจนาย สันดานมันเปลี่ยนกันไม่ได้เราจะไม่ให้อภัยนาย <laughs> ดีนะที่เลือกกลับมาแล้วอีกครั้ง ความกลัวคุณตัวร้ายกับเพื่อนก็แพร่ไปทั่วเมือง มาสนุกกันหน่อย ไม่นะ นั่นของฉัน คริมสัน จะแกล้งผู้คนที่บริสุทธิ์
ฉันมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เธอบินกลางคืนไง <laughs> เขาจะขโมยของจากร้าน ทุกคนรู้ว่าคริมสันนั้นได้รับแรงสนับสนุนจากคนร้ายคนดังไม่มีใครรู้ว่าจะทำยังไง มีแค่คนเดียวที่ช่วยได้
ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เขาคงไม่ฟังฉันหรอก อย่าพูดแบบนั้นสิเราจะทำยังไงดีล่ะเขาว่าเราน่ะอ่อนแอ เขาพูดผิดไหมล่ะ
หยาบคายนะริต้า
ก็ถ้าทุกคนมีพลังที่จะมาว่าฉันก็ต้องกล้าที่จะสู้กับเขาสิเราไม่ต้องการฮีโร่เราต้องเชื่อในตัวเอง
ถึงตอนนี้
โอ้เธอพูดถูกนะเราขอให้คนช่วยเสมอเราต้องช่วยตัวเอง
เราต้องช่วยตัวเองกันแล้วล่ะพวกเรา ผู้คนโคโคซ่า รู้แล้วว่าต้องทำอะไร โอ้บาเกิลขอบคุณนะ นี่คุณลืมจ่ายเงินนะ ว่าไงนะ จะให้ฉันจ่ายเงินเหรอฉันเนี่ยนะ ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันคือใครไม่ใช่เราแต่นายสิลืมเราคือประชาชนโคโคซ่าและนายจะมาทำชั่วที่นี่ไม่ได้
จับมันอย่าให้มันหนีไปได้
จับมัน อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ปล่อยฉันนะ คริมสัน ใครทำนาย ผู้คนเมืองนี้บ้าไปแล้ว เราต้องไปยึดเมืองอื่นกัน ไม่ฉันมีแผน เทศมนตรีเนี่ยรวยมากมีของมีค่ามากมายอยู่ในคลังไปเรียกเพื่อนพวกเรามาปล้นที่นี่แล้วไปจากเมืองนี่กันเถอะนายฉลาดมากฉันชอบคนร้ายแบบนี้มากกว่าคาเล็บไปรวบรวมเพื่อนเรากันเถอะ <laughs> แต่แผนของพวกเขาล้มเหลวเพราะว่าประชาชนได้ยินแผนก็เลยไปบอกริต้ากับคนอื่นๆ
โอ้จริงเหรออ๋อเธอว่าอะไรนะ
ใช่ ฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะ
อ๋อไม่น่าเชื่อ
เรื่องนี้พวกเราต้องร่วมมือกัน
เอ๊ะ โอ้ตายแล้ว
ช่วยอะไรได้บ้างไหม
ใช่เหรอเนี่ย
ค่ำถัดมา คาเล็บไปถึงคฤหาสน์ของเทศมนตรีใครให้นายเข้ามา การ์ด โอ้อย่ามาลองดีนะ รู้ไหม ฉันน่ะดึงดูดเหล็กมากนะ โอ้ คนอาคารนี้ไปลากตัวทุกคนมา ต้องการอะไร อ้าวไม่มีอะไรหรอกแค่เงินทั้งหมดของนาย คาเล็บกับคริมสันไปที่ห้องคลัง และเข้าไปได้ง่ายๆมันเยอะมากเลย ดีนะที่เรียกเพื่อนมาทั้งหมดคริมสันกับคาเล็บ ออกมาจากห้อง และเห็นเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นว้าวอะไรเนี่ยแผ่นดินไหว ว้าว
กลัวอย่างนั้นเหรอ
พื้นได้ถูกปรับแต่งเมื่อคืนก่อน คืนที่ประชาชนได้ยินแผนของทั้งสองคน และตำรวจ ก็สามารถจับทุกคนได้
คริมสัน ฉันตามหาแกไปทั่ว
เดี๋ยว แล้วคุณคนร้ายล่ะอยู่ที่ไหน เขาหายไปแล้ว
ฉันน่ากลัวแทนเธอมากเลยนะ
ไม่มีใครพรากฉันไปจากเธอได้หรอกริต้าไม่มี ก็ อะไรอะไรมันก็เรียบร้อยหมดแล้ว พวกนั้นคิดว่าคุณคนร้ายกลับมาทำชั่ว ปรากฏว่าตอนที่คริมสันขู่คาเล็บที่คาเฟ่ คาเล็บกับริต้าก็แอบวางแผนกันเองเราต้องลากเพื่อนคริมสันมาให้หมด พวกมันมีกันเยอะฉันยอมให้พวกมันมาทำร้ายคนที่ฉันรักไม่ได้ คาเล็บแสดงละครเพื่อให้ทุกคนเกลียดเขา และคริมสัน ก็เชื่อว่าคาเล็บ ได้กลับไปเป็นตัวเองเป็นคนเดิมที่เคยชั่วร้าย แผนฉลาดมาก ที่เรียกเพื่อนของคริมสันออกมา แล้วให้ประชาชนสู้เพื่อตัวเอง โอ้ ดีนะไปบอกทุกคนได้เลยว่าทั้งหมดเป็นแค่แผน
นายไม่ดูดีใจเลยอ่ะ
ฉันไม่ต้องการอะไรมากกว่าที่จะบอกทุกคนว่าฉันเป็นคนดีแต่คริมสันกับเพื่อนของมันไม่ใช่คนชั่วคนเดียวที่จะทำร้ายคนที่ฉันรัก ฉันมีทุกอย่างที่คนร้ายทุกคนต้องการ นั่นก็คือความรักความเคารพ
งั้นเราจะทำยังไงดีล่ะ
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง มันเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดที่เขาเคยทำ
นี่อะไรเนี่ย
เพื่อให้เธอกับทุกคนปลอดภัย ฉันจะต้องล้างความทรงจำไม่ให้ทุกคนรู้ว่าฉันเป็นใครเธอจะรู้จักฉัน ในฐานะคาเล็บแต่เธอจะลืมว่าฉันคือคนร้าย แบบนั้นเมืองนี้จะเกลียดคนร้าย และฉัน จะได้ปกป้องประชาชน โดยที่ไม่ให้ใครรู้เรื่องราวทั้งหมด
นั่นไม่แฟร์เลยอะ <laughs>
เสียสละมากเลยนะพ่อหนุ่มแต่มันก็ดีแล้วล่ะแบบนี้เธอมีคาเล็บของเธอเสมอไปแต่คุณคนร้าย ก็จะเป็นคนร้ายเหมือนเดิม เฮ้ยคาเล็บเฮ้ย
กล้วยไม้ให้ริต้าเหมือนเดิมสินะ
เจ๋งที่สุดเลยมาท่า ยินดีต้อนรับคนร้ายคนใหม่ของเมืองด้วย
<gasps> ไม่นะ เราจะต้องสู้เขา
ใช่นะมาท่า ผู้คนโคโคซ่าแกร่งที่สุดในโลก ไม่ต้องการฮีโร่แล้ว ต้องการแค่คุณคนร้ายเท่านั้น